บริษัท นีโอคอสเมด จำกัด ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี เป็นบริษัทชั้นนำรับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ เพื่อการส่งออกและจัดจำหน่ายภายในประเทศ โดยปัจจุบันเราได้ทำการผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์ไปทั่วโลกกว่า ยี่สิบห้า ประเทศ เราเริ่มจากบริษัทเล็กๆ เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน มีพนักงานเพียงไม่กี่คน จนปัจจุบันเราเติบโตมาสู่ระดับสากล ด้วยความร่วมมือจากพนักงานทุกคน และผู้บริหารที่มุ่งเน้นให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุขและปลอดภัย ดังวัฒนธรรมองค์กรของบริษัทที่กล่าวไว้ว่า หนึ่ง มุ่งเน้นการให้บริการที่ดีแก่ลูกค้า สอง ทำงานเป็นทีมและความร่วมมือในการทำงาน สาม ทำงานอย่างมีความสุขและปลอดภัย สี่ ปฏิบัติตนด้วยความสุจริตและมีคุณธรรม บริษัท นีโอคอสเมด มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับ Happy Egg มาตั้งแต่เริ่มกิจการ เช่นการทำบุญตักบาตรขึ้นปีใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลในวันเริ่มงาน การรดน้ำดำหัวในเทศกาลสงกรานต์เพื่อส่งเสริมกิจกรรมตามประเพณีอันดีงาม การแจกรางวัลพนักงานที่มีสถิติการมาทำงานดีเด่น พนักงานที่ทำงานกับบริษัทมานาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พนักงาน การจัดการฝึกอบรมเพิ่มความรู้และทักษะในการทำงาน พัฒนาความรู้ความสามารถเพื่อความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของพนักงาน การจัดการท่องเที่ยวประจำปี กีฬาสี การแข่งฟุตบอลร่วมกับบริษัทอื่น การจัดทำสนามฟุตบอล โต๊ะปิงปอง เพื่อให้พนักงานได้ออกกำลังกาย เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างพนักงาน และให้พนักงานได้ผ่อนคลายหลังจากการทำงานด้วยค่ะ ยังมีการช่วยเหลือพนักงาน เช่นการมอบเงินช่วยเหลืองานแต่งงาน มอบเงินช่วยเหลือพนักงานที่คลอดบุตร มอบเงินช่วยเหลือพนักงานและครอบครัวที่เสียชีวิต มีการรับบุตรหลานของพนักงานมาทำงานรายวัน หารายได้ช่วงปิดเทอมด้วยค่ะ กิจกรรมจิตอาสาเราก็มีนะคะ มีการช่วยเหลือสังคมและชุมชนที่ใกล้เคียง เช่น ทาสีวัดและทาสีโรงเรียน มอบอุปกรณ์ เช่นโต๊ะอเนกประสงค์ให้กับทางโรงเรียน รวมทั้งมีการส่งมอบแอลกอฮอล์เจล และสำลีชุบแอลกอฮอล์ ให้หน่วยงานต่างๆ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ เมื่อบริษัทได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการส่งเสริมผลิตภาพและสุขภาวะองค์กร ในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม จากการส่งเสริมของกองโลจิสติกส์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเมื่อปลายปี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริษัทได้รับการอบรมให้ความรู้ในการสร้างสุขในองค์กร การจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุข โดยบริษัทได้มุ่งเน้นกิจกรรม Happy Body และ Happy Money ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญและเหมาะสมในการส่งเสริมให้แก่พนักงานในช่วงดังกล่าว โดยเริ่มจากการประกาศนโยบายองค์กรแห่งความสุข Happy Workplace ให้พนักงานทุกคนได้รับทราบ จัดตั้งคณะทำงานสร้างสุของค์กร ซึ่งแบ่งเป็นคณะทำงาน Happy Body และคณะทำงาน Happy Money โดยมีกรรมการผู้จัดการเป็นประธานคณะทำงานสร้างสุของค์กร โดยแต่ละกิจกรรมที่ทีมงานสร้างสุขได้ทำการวางแผนและคัดสรรกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้พนักงานได้รับประโยชน์และส่งเสริมความสุขอย่างแท้จริง รวมทั้งมีการติดตามผลเพื่อประเมินและพัฒนากิจกรรมเหล่านี้ให้ดียิ่งขึ้น ทีมงานสร้างสุขได้เริ่มจากการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในด้านสุขภาพและการเก็บออมเงินให้แก่พนักงาน ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดบอร์ดนิทรรศการ การสื่อสารผ่านไลน์กรุ๊ป การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย รวมทั้งทีมงานกองโลจิสติกส์ยังได้เข้ามาช่วยในการให้ความรู้และการจัดกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ กิจกรรม Happy Body ทีมงานสร้างสุขได้ทำการเชิญชวนพนักงานมาออกกำลังกายร่วมกันหลังเลิกงาน เช่นการเต้นแอโรบิก การเดินวิ่งรอบโรงงาน และกิจกรรมที่พนักงานชื่นชอบมากที่สุด ก็คือการวิ่งแลกไข่ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีพนักงานเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีผู้บริหารที่เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งแลกไข่นี้ด้วยค่ะ จากกิจกรรม Happy Body บริษัทได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง จึงได้ทำการจัดทำห้องฟิตเนส จัดหาอุปกรณ์และเครื่องออกกำลังกายที่หลากหลาย ไว้ให้พนักงานได้ออกกำลังกายหลังเลิกงาน แม้ในช่วงสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้บริษัทต้องหยุดกิจกรรมการออกกำลังกายร่วมกันไว้ก่อน แต่พนักงานยังเห็นความสำคัญของการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ทั้งการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง โดยจะเห็นได้จากการส่งรูปออกกำลังกายกับครอบครัวที่บ้าน มีการจัดมุมออกกำลังกายที่บ้าน มาโชว์เพื่อนๆในกลุ่มไลน์ ผลจากการที่พนักงานมีสุขภาพแข็งแรง ทำให้มีอายุยืนยาว อยู่กับครอบครัวได้นานขึ้น มีจิตใจที่แจ่มใสมาทำงานทุกวัน ลดอัตราการลาป่วยลดลง ทำให้สามารถผลิตงานได้อย่างต่อเนื่อง และทันตามความต้องการของลูกค้า รวมถึงพนักงานยังมีสมาธิในการทำงานที่ดีขึ้น ทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน สำหรับกิจกรรม Happy Money ทีมสร้างสุขได้เริ่มจากการให้ความรู้เรื่องการออมเงินให้แก่พนักงานทุกคน โดยผู้บริหารได้ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์การออมเงินให้แก่พนักงาน รวมทั้งได้สนับสนุนรางวัลในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นการประกวดกระปุกออมสิน การออมเงินชิงรางวัล บริษัทยังได้จัดทำโครงการประกวด Cost Saving Initiative ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้พนักงานส่งไอเดียการลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเข้าประกวด ซึ่งบริษัทได้นำไอเดียที่ผ่านการคัดเลือกไปใช้ในการทำงาน และสามารถลดค่าใช้จ่ายได้จริง ทั้งนี้ผู้บริหารได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และความมุ่งมั่นตั้งใจในการออมเงินของพนักงาน จึงได้จัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เพื่อส่งเสริมให้พนักงานได้ออมเงินอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้พนักงานมีความมั่นคงทางการเงิน และทำให้พนักงานมีความรักองค์กรมากขึ้นด้วยค่ะ สืบเนื่องจากการเข้าร่วมโครงการนี้ ทางคณะทำงานสร้างสุขยังได้วางแผนที่จะจัดทำกิจกรรมส่งเสริมความสุขในองค์กรต่อไปอย่างต่อเนื่อง เช่น การส่งเสริมสุขภาพ เช่นการปลูกผักปลอดสารพิษ เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และสามารถนำผักไปทำอาหารเพื่อสุขภาพได้ มีการจัดทำมุมแบ่งปันความรู้ ตามโครงการฉันอ่านได้ เธออ่านด้วย เพื่อให้พนักงานนำหนังสือหรือนิตยสารต่างๆที่อ่านแล้ว มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้อ่าน เป็นการสนับสนุนให้พนักงานมีความสามัคคีและรู้จักการแบ่งปันให้แก่กัน เพื่อให้พนักงานทุกคนทำงานอย่างมีความสุขและปลอดภัย ดังเช่นวัฒนธรรมองค์กรของเราค่ะ